สี่ห้ามื้อก็แล้วผู้เจ้าวะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สี่ห้ามื้อก็สิแล้ว สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีซ่องแม่น้องเท็นเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสมกสุบอน
คนเบิ่งก็เด้อพี่น้องเด้อกระพริบกระพับก็ได้
สุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
มันเป็นยังไง
ต้องอัปเดตใหม่อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่
เออโทรศัพท์บ่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่นว่า
ตัวน้อยอย่ามาซูน
ตอนถ่ายนะบริษัทบ่
ภาพมันก็เลยสิอันนั้นแน่ได้พี่น้องเอ้ย
บ่หา มาซูน
กี่รับเท้าน้ำกันพี่น้อง
ลาบเท้าเน้นๆหัวหอย
เน้นๆ
เอื้อกูเลยเรียกมึงเจาะ
หอยแซ่บ
บัวมึงไงมันก็ไม่เจอแต่หอยได้นี่
บ่วงหมาน
เออ
มาในบ่วงเลย
<laughs> บ่มีผู้ใดอยากซื้อบ่เนาะซะเอ้ย
เออ
เจ้าครับภาษา
มันหมานได
ไม่ใช่อีแม่นะ โว้ย ใช่อีแม่
ตุก
พาผัวขึ้นไปสักเสื้อผ้า
บอก เพื่อนกันสักเพื่อนเจ้า
ไม่ใส่แฝดรวมแล้วอีแมน
เต็มเลยมัน ใช่อะไร
แม่น่ะสลาดนะ
อืม
มื้อนั้นมาเปิดน้ำเต็มจ้าจากอีแม่จะเทียนยังสิอาบน้ำให้ผัวเจ้าอย่ามาอาบอยู่นี่ว่าสบู่ผัวใหญ่ใจอยู่เทิง สั่นอีแม่สิไปอาบอยู่เทิงซะละ
เอามากันเย็น
เจ้าอย่ามาหาจกกันแท้เด้อว่ะ
เออ
คนให้ใส่คนใส่มั่วเลยนะเนาะ
แต่นี่สบู่ไปสบู่บ้าน
ว่าที่ไปใส่สบู่ล้างหน้าคุณ
ไปหลักใส่จมูกจ้ะ
ว่า
ฉันนี่บ่ได้ปิ้งดอก
นี่แบบน้ำนู้นน่ะช่องใส่บริยากเลย
บ่
<laughs> อันนี้บ่ได้ปิ้งหรอ
ไปใส่กินกับน้ำนู้นสบจ้า
ที่ฮักที่ฮักเลี้ยวมาในที่ฮัก
เอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงดู อยู่ทางหลังก้อนก็ให้กำลังใจห้องที่ฮักที่ฮักอยู่
ไม่นั่งเฮี้ยงข้างสิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจเนาะ
ขนคิงลุกเด้
ห้องห้องตั้งหลัง
เออห้องทางหลังสิไปนั่งเฮียงข้างก็บ่
หนาไปแล้ว
ยันหมอกมดสมากันลาบเท่าทั้งนั้น
มูดังเด้
สู้ได้ที่ว่าก็ได้
นี่ไปนั่งเคียงข้างนี่สักคำ
บ่
น่ะ
นั่นน่ะ
ว้าวคือแท้
เดี๋ยวแข่งขันกัน
กินมันเบิดเด้อถ้วยหนึ่งนะตั้งหลายคนนะ
เอายังลูกเอายัง
นอกใจผู้บ่าว
กินบ้าง
เอาสดลูกพี่สดเห็นเบิดได้เนี่ยถ้วยบางใหญ่เนี่ย
เอา โดนๆเนาะกินเถื่อ
มาดังดักเข้าจ้ะ นี่น่าจะ
บ่กินมึงก็บอกกินมึง
บ่เต้าเจ้าน่ะจะอัดละบอนตะดอง มันติดละบ่
กอดแล้ว
ฮะ
เล็กสอบลูกพี่
ควดเลยเรียกสอบมันนะ
พัดนอนเก็บเนาะ
ไปเก็บ
มันยังฮ้อนบ่
ก่อนเกิดไพ่
ทำไมตะดองกัน
ไก่เจ้าลายบ่
ไพ่ตะวัน
ไก่เจ้าลายบ่
น้ำหวดนะ
พ่อ
ไพ่
เอาเด้อ
แม่มียาตัวจะสอบเลย
โบราณ ไปที่นะ
เอา
ตัวห้าวให้เอาซีบน้ำแล้วบ่มีฐานใส่
30
ออเดอร์30สอบลูกพี่
ได้
ป้า
เฝ้าตัดเฝ้าตัด
ได้ถือจักสอบกันว่ะ
มัน10 สอบได้
แสดงว่า
มันใหญ่เต่าใหญ่อยู่
เออเอามา เอามาตะดองกันโลดกันนั่นตะดองบอยกันโลด
ตามรถไทยของลุง
ปลา สามรถไทย
ถ้ามันชุดเมิดนั่นได้อยู่10สอบ บ่หลุดดอก
สอบตอนได้เดิน
ต้น
สอบละร้อยบ่นะดองตะดอง
จักสอบสอบรอด
เราไปทำ
สอบละร้อยสอบเหรียญนั่นน่ะ
เอาไปทำยัง
กินลาบเทาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกัน
ไม่เอียงลง
ไม่ติ้วเนาะ
ฮะ
ไม่ติ้วไม่อัน
บ่เขาบ่ได้กิน
ไม่
สองน้องมินี่เอาไว้ฉันมีก้อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณหลายๆเด้อพี่น้องปลายสุขทุกคน สำหรับคลิปนี้สบายดีกดให้นายสักคำเลขศูนย์ เลขศูนย์ตัวนี้เออลำลงพี่ตะลุมเลย
หัวกับไก่หัวกะลาย
เอา
ไก่ไก่กว่า
จะใส่ละพี่ไอ้เทศมึงไปใส่ละคำ
ไม่เป็นหนุ่มไก่
ไปยังบอกเอาแสดงกับผัวผู้กำกับนี่วะ
แดงนะบอก
คนกิ้งลุกพี่น้องเอ้ย
คนทิ้งลูกกูเอ้ยบ่
แล้วอย่าเอากำไร
น้องมอดหัวขวนพี่น้องเอ้ย
กลับบ่ไว้
น้องมอดหัวขวนแล้ว
มาแสดงครับกูนี่นอน
อันยวน
กูด่ามึงเต็มที่ น้องบ่าวไทยบ้าน
ผมได้
มื้ออื่นมากินหมูกระทะแล้วก็เป็นแล้ว มื้ออื่น
เออได้ไหมพี่โทรบอก มันนอนบ้านเลยกินแล้วก็นอนบ้าน
เมื่อ
แล้วมันก็ไปออกเมื่อ จะมาเรื่อยสวนมันเบิดหลักเข้า
อื่นมาตอนได้บ้านเนี่ยกินตอนได้ยำแรง
แล้วเอามาแล้วก็มื้ออื่นเช้าจะกับมื้อ มาอย่างแรง มาพี่ไหน
บ่ทันได้เกี่ยวเข่าบ่ลูกพี่
มื้อแรงกับมื้อมานอนบุกันไปยังเมื่อกับลบเมื่อ
เจ้าบ่ทันเกี่ยวเข่าบ่
ยัง
อืม
แล้วมึงทางไปคือยังนอนตะดอก
ว้าย
ขนาดพอเก้นขับรถแข้งน้ำมือนั่นน่ะ
อืม
ยังเซ่หันเซ่นี่
ทางบน
โหดอันย้อนเฮาตอนเฮาไปเที่ยวไปตอนมันพ้นในแห้งเต็กแล้ว อันนี้มันแห้ง <laughs> อ่า
มันลงห้องเนาะ
ขนาดมันแห้งนะนี่นะ
ก็ยังถามมันแม่มินบอกเจ้าเวลาเขาเจ้าคนเขาน่ะเขาเจ้าคนไปทางไหนวะคนไปทางไหนของคำบอก
อืม
โดยแก่ไป
ออกทางหน้าดูบ่ เห็นว่าทะลุทางหน้าดูได้ทาง
บ่ ถ้าเออทะลุทางหน้าดูก็ได้
ก็เธอเข้าไปแล้วตรงเลยเลย
ทางลัดเข้าไปบ้านนาคำเนี่ย นาคำมีสองหัว
อันนี้มันแม่ไปทางหน้าเจ้าอันนี้มันตรง
ตรง
ตรงไป
เธอแม่นก็แม่นว่าพื้นก็แม่นมันมีทางถนนแก่เขามันก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
บ่ได้ดอกลำบาก
โอ้
มึงเจ้าแก่ไปทางไหน น้องลูกบ่
เจ้าเลี้ยงหมูนะจนเนาะ
ทางเจ้ามาเด้ทาง
เพื่อนหมูมันแคบ
ทางเจ็ด
คอกหมูมันแคบแล้วมันตัวใหญ่
อ่า
โอ้เส้นว่าบ่
ไปได้ละก่อนเนาะ
เวลายามเฮ็ดของมันสิลาย
ได้ปลาอย่างแน่แหละลงอันนั้นนะดูดน้ำนะดูดปลานะ
โคน้อย
เออ
แม่มันตัวใหญ่
ไปต ได้แต่ไม่เยอะ
2 โล
มือหักตัวน้อยซ้ำ
นี่
ปลาคอนะ
มือ
แซ่บ
เออ
ไม้กว่า
ปมือ
ไม้กว่าให้น้องหน่อยบ่
ยาแล้วพี่เริ่มมากินน้ำพี่เริ่ม
ตายก็ให้น้องน้อยอยู่
ยาละ
หวายซ้ำมัน
สองเทื่อถึงอิ่มเหรอ
สองเทื่อผู้
แต่มา
ตู้อีบาทนี่ว่าแต่มาเนี่ย กินข้าวสองเทื่อแล้วว่าซั่น
กันมาบ้านสีเขียวผมมีบัวบ่เฮิงนี่
อ่า
ตะดองตะดองสิพี่เหรอ
น้ำหนักขึ้นรูๆเนาะ
เออ เราแก่ไปประมาณให้ปังได้ถาม เออเว้ยหงสื่อเงินนั้นยาเกียโลหมุนคุย
ทานหมูงามบ่ปะ
ตัวเทิงนี่ก็ตัวเทิงน่ะงามอยู่
อืม
แล้วก็ซื้อต่อเขาแล้วว่าเฮากับบ่ฮู้เนาะเราเนาะ
อืม
แต่แม่นอยู่
ไม่ซ้ำไม่ถูกนี่
อาโกย
แต่บางทีก็ ก้อนดินก็มี
อ่า
เจ็บหนักเลยโดนฟ้า
ทางมันก็ติดอยู่ค่ะลงไปครึ่งกระสอบ
เข้าไปตรงนั้นนี่ถึงความมืดเลย
วอ
เจ็บเจ็บได้ดีนะ
มันโพดเลยได้ฉันดอก
แล้วยังจะอยู่น้ำกัน
ว่า
ไอ้ซีดึงเขาแน่บอกไอ้ซีสูบน้ำแน่ ว้าย ตายแล้วหน่อยซี
ไอ้ไซผม หัวสัน
โอ้
ไอ้ซี
เจ้พี่น้องเอ้ย ไอ้ไซน่ะสิมาเกี่ยวข้าวซอยอยู่บ่แล
ได้หลับหลับ
โอ้อันนี้ก็ไปหับเอาลงมึงนู้นนี่เราสิบ่มาโลดนี่ไอ้ซีก็ได้
ไปลงทานไปบ้านหรือว่าคำ
ไม่ได้มีใจ
โอ้ยแต่บ่มีใจให้จับแก้มจับข้างอยู่เนาะตะดอง
จะมีจะสิทำได้บ่
จับสื่อและจับแก่เขียน
โอ้ ตายแล้วคะแนนนี่
โอ้ยลูกกัน
น่าลูก
ลูกกับมึงด้วยผู้ เอ้ย
ถาม มึงบ่ได้งาม
อูโตอยู่ยังเวนอยู่เลย
อันใหญ่ว่าแหวนหรือว่าแหวนตู้
ใหญ่เวนตู้กระจก
งามระดับหนึ่ง
อ่า
งามระดับหนึ่ง มาไทยบ้านงามระดับหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
นับหนึ่ง
ไอ้บ่รอเป็นสิบ่สมควรน่ะเนาะ ไอ้สิบ่มักดอก
กูโตบรอแล้วก็เตรียมตัวได้
เยี่ยมเสมอ
เออแล้วสิมาหาบ่เนาะ
อ้าวเติมน้ำมันเบิดเป็นลิตรมาหาน่ะ ว่ารถทุกคนก็คือกันอยู่นะเฮ้ย
ได้รถนะเออ
คนก็รถคือกันอยู่ไหน
อ่า
รถอ้าย
เนาะเอ้าพี่น้องเอ้ย
หัวใจอร่อยจังว่า
อืม รถบ่ล้อแต่หัวใจคนรอได้เนาะลูกพี่เนาะ
ไอ้ดังเลยเนาะ
อ้ายบ่รอทอรถ
ไปแต่งไม้พี่ต่อดังไปห้องน้องทิวเนี่ย ถึงไอ้บลอแต่ทอไอ้ดังได้ป่ะสิ
ระเบิดกูมักซิดาน่ะออกเทียงโหโหโหมักซิดาลายเนาะตะดอง
อืมร้ายนะเขาเจ้านะ
บักทิม
ป้ามาขี้ด่า
บ่มีหมาบ่
โหเต็ม
เรื่องหุ่น
เต็มแล้วมีแต่ไก่กิน
ได้ไหมค่ะ
ใช่
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย โอ้นางเอกก็ได้
ไปอยู่ข้างผู้ชายผมไม่นั่งสายข้างนี่
เอ้า
อ้าว
อ้าวโน่ก็ได้
เอา
จ้า
ยังผู้บ่าวผม
ไป เอาอีกสิ
ผู้สาวให้อีกแล้วสิเอาบ่สิ ผู้สาวห้องผู้บ่าวว่าฉัน
ผู้บ่าว
เจ้า
ลืมละ
เอาละ
ทำไมมึงลบกูเนี่ยกูเพชร
เฮ้ยฮะนะหอด
เออ
เอามาขายของ
ตาโปกตาโปนั่งไปเรียก
อืม
เดี๋ยวมาแรกมันก็ไปนั่งขาย
แล้วมาแรกก็มาลำเรื่อง
เออเราบ่ได้เมื่อได้ฮะเนาะ เออ
มาเรื่องใส่
คำไส้กินหันคำ
มาดู
บอกน้ำมาเล่น
ไปบ่มื้อแรง
มาเรื่องใส่ไหน
มาดู
ได้
พอลำเลือก
มาสู่ไอซีเลยหันไป
บ่ไปดิค
บ่มีใจ รอเราเจ็บพอตีละ
ำนั่งไว้อยู่ตึ๊บตึ๊บเนาะ
อ่า
เจ็บเพลง
เราบ่เจ็บดอกสับธรรมดา ไปเจ็บไปอยู่แห่งเจ็บเนาะ
ปลา
<laughs> นี่ถือไม่คอดบ่ลูกพี่กันแนวนี้
แค่
โอ้ย
สมัคร
ยำมาใกล้เลยพี่น้องเอ้ย
ตีพัวห้าหรือเมนเจ้าดอก
เอ้ย
ฟังไว้
บ่เจ้า
มอดเพื่อนจะกินมันก็มาค้ามาเด้อ
โอ้
คืนได้
โทษนะมันเนาะ
บักมืด
เพราะเพิ่น
บักมืดจะลูกของพายนะบักพวงมึงนะข้าม
เออแล้วเว้ยก็บอกเมียว
เออมืดกับเมียวว่าซั่น
เมียว
เหนียว
เมียวคนเมืองจำปาสัก
เปล่าโตโน่บ่นะ
มินเสี่ยวเธอเฮ้ยผู้บ่าวคนน่ะ
ฮะ
เสี่ยวเธอมันนั่นน่ะเด้
จะใช่อีกเลย
จะไปกินดองกันมาหน่อยเห็นกันเลย
หมอกระทันนะ ผู้บ่าวเพิ่น
หัวเก่า
นี่แหละคนงามเลือกได้นะบ่สิ
บักได้ดีบักได้บ่ดี เรียกเอาแล้วนะพวนสั่งไว้เกงยีนเลย
แปด
ซีรวมเนี่ยขอทิ้งนะ
พี่น้องเอ้ยฟังเด้อพี่น้องเอ้ยนางเอกเว้านี่
ใหญ่มึง
ถาม มึงบ่ได้งาม
พนักงานยังไม่มีลาเด็ด
พี่น้องเอ้ย
กระโดดคือบ่
นางเอกเฮาบ่ธรรมดา
เรียกหลายต้องบ่เอาได้เนาะ
เอ้ย
แล้วมึงเขาจะได้ก็ขอยหายนะมันตะหลังมันตะไล
โอ้ได้พี่น้องเอ้ย ธรรมดาซะที่ไหน
ไอ้กู
เฮ้ยจากมั่วเลยเด้อบายลูกก็ได้
ลูกมั่วอีกเลย
กูยันไม่มีนั่นปูหนีมันอยู่เหมือน
อ้าวถือกระปู
กินอีกแล้วมันจะนัวแหละ
ถือกระปูงามกระปูปลาอ่อนอยู่ดอก มีแต่อยากมั่ว บ่กินบ่บอกมูนะ มีแต่อยากมั่วบ่ได้ก็ได้
มันเห็นใส่กูได้เลยนะ
กวนประสาท
มื้อนานสิมาบ่มาผู้เดียวสิมาผู้เดียวมาไอ้เนี่ยทราบ
เออมากันนะช้าโลดบ่ต้องเอามานำเด้อบัดนี้อ่ะ
มาทีละคน
บ่ต้องเอามานำอันนี้นะมาเลยยังมีแต่อยากมั่วนะ
เด็ดโลดบัดนี้โลด
ไม่ใช่มันบ่ใหญ่แล้ว
เมีย
เขาบอกนี่มันมีแต่จากมัว
อืม
บ่ม่วน
ไว้สนิทก่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องไปสุขทุกคนพี่น้องเนาะ
จะพาผู้บ่าวไปมันย่างตลาดบ่ฮัม
สำหรับคลิปนี้ สบายดีจ้า